ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ 新年快到了ฮ่อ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  สวัสดีครับ พบกับผมกบไทยในเกาหลี ช่วงนี้อยู่ในเทศกาลตรุษจีนนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน ให้มีขอให้มีความสุขมากๆนะครับ จะทำการงานสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาครับ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนา จะเจรจาการงาน ขอให้ราบรื่นครับ ไปไหนก็มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูครับ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับ เพื่อนๆทุกคน ขอให้มีแต่ความสุขความสมหวังครับ โรคภัยอย่าได้มาเบียดเบียนครับ ช่วงเทศกาลของตรุษจีนปีนี้นะครับ ก็ผมก็ขอให้อวยพรมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาหาเพื่อนๆครับ สิ่งที่ไม่ดีก็ขอให้ออกไปจากทุกๆคนนะครับ รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาครับผม เงินทองไหลมาเทมาครับ ค้าขายกิจการรุ่งเรือง ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้ปังๆรวยๆทุกคนนะครับผม เฮงๆครับ แค่นี้ก่อนนะครับผม ฮ่อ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 